สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 301 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พี่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเราเหมือนเดิมนะคะ LINE ID นะคะ BBIW999 นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะส่งฟรีมีเก็บปลายทาง ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ พี่ส่งฟรีทุกรายการนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ พี่ติดต่อสอบถามหรือขอชมภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะพี่นะองค์รายการแรกนะคะ จะเป็น อันนี้จะเป็นเบี้ยแก้เก่านะคะ พี่ไม่ทราบเกจินะคะ โคตรเก่านะพี่นะ เป็นเบี้ยแก้เก่านะคะ นี่ด้านหลัง ด้านหลังเขียนว่าพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นเบี้ยแก้ของน่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ มีรอยจานนะคะ พี่มีรอยจานชัดเจนเลยนะคะ นี่เป็นเบี้ยแก้เก่า ของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไป800 บาทนะคะ พี่สำหรับเบี้ยแก้ของหลวงพ่อเดิมนะคะอันนี้จะมี ตะกรุดนะคะ พี่มีตะกรุดนะคะ ดอก ตะกรุดนี้ติดอยู่กับเบี้ยแก้เลยนะพี่นะ นี่เลยนะคะ นี่เป็นเบี้ยแก้ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ สนใจ ทักหรือโทรมาได้เลยนะพี่นะ ราคาเปิดไว้เรียบร้อยเลยนะพี่นะ เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะ องค์นี้เอาไป800 บาทนะคะ เบี้ยแก้ของหลวงพ่อเดิมนะ ต่อไปนะคะ พี่จะเป็น องค์นี้จะเป็นพระงั่งนะคะ พี่พระงั่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่า พระงั่งนะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่นี่เลยนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆเดิมๆนะพี่นะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่เปิดราคาไว้800 บาท สำหรับองค์นี้นะคะ พี่เอาไป800 บาทนะคะ พี่พระงั่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบเกจิอาจารย์นะคะ พี่เอาไป800 บาทนะพี่นะองค์นี้ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่พระงั่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์ต่อไปนะคะ พี่จะเป็นล็อกเก็ตนะคะ ของอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นล็อกเก็ตเก่านะคะ ของอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ สภาพนี่เดิมๆเลยนะพี่องค์นี้นะคะ นี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆโบราณแบบนี้เลย เป็นล็อกเก็ตเก่านะคะไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่เอ้ยเป็นล็อกเก็ตของอาจารย์ฟั่นนะพี่นะขอประทานโทษนะคะเป็นล็อกเก็ตเก่านะคะของอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ สภาพเดิมๆเลยนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ล็อกเก็ตอาจารย์ฟั่นนะคะ สนใจนะคะพี่โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อทบนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะพี่นะเป็นหล่อโบราณเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยนะคะนี่ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อทบนะคะวัดชนแดนนะคะ ด้านใต้ฐานนะพี่จะมีรอยจานนะคะนี่ชัดเจนเลยนะคะพี่มีรอยจานชัดเจน สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะนี่เปิดราคาไว้700บาทนะพี่นะองค์นี้เอาไป700บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะมีรอยคราบบงคราบเบ้านะพี่นะคราบตะกันนะคะชัดเจนนะพี่ เปิดราคาไว้700บาทนะคะองค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญองค์นี้นะคะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะปี2469นะพี่เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะเหรียญคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ใบหน้าใบตาท่านนะคะติดชัดนะพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะคะอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะคะเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่เหรียญคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเอาไป800บาทนะพี่อยู่ในเลี่ยมนะคะองค์นี้ต่อไปนะคะพี่จะเป็นสมเด็จนะคะองค์นี้ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองนะคะองค์นี้นะคะ จะมีรอยคราบกุคราบเก่านะคะพี่คราบไข่ขึ้นเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ จะมีรอยคราบรักนะคะพี่ติดอยู่ชัดเจนนะคะปิดทองเก่าๆไว้ เนื้อแก่งๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อแก่งสมบูรณ์เลยนะคะนี่ ลงรักปิดทองนะคะพี่องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่สมเด็จ องค์นี้นะคะพี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะสนใจนะคะติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ800บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อันนี้จะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะองค์นี้นะคะนี่ จะอยู่ในเลี่ยมขุ่นๆมัวๆนะพี่นะองค์นี้นะคะเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะคะลงรักเก่านะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท ปิดตาปู่เอี่ยมนะคะพี่องค์นี้เอาไป800บาทนะคะ อยู่ในเลี่ยมขุ่นๆมัวๆนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปนะคะพี่จะเป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะพี่นะองค์นี้นะคะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าของ หลวงพ่อคุณนะคะพี่หลวงพ่อคุณนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อคุณนะคะพี่นี่เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะคะพี่สภาพเดิมๆเลยนะคะนี่ ดูตามรูปเลยนะคะพี่พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะพี่เอาไป700บาท เป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อคนนะคะพี่เอาไป700บาทพอนะคะองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็น องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จม้วนนะคะพี่เป็นพระสมเด็จม้วนแบบนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ลงรักปิดทองเก่านะคะองค์นี้นี่เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะคะพี่ ลงรักดำๆแบบนี้เลยนะคะนี่ ลงรักดำๆปิดทองเก่าๆนะคะพี่เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่องค์นี้นะคะจะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเดิมๆนะคะพี่เป็นพระสมเด็จม้วนนะคะเปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทแล้วพี่นะสมเด็จองค์นี้นะคะเอาไป800บาทนะคะ ต่อไปนะคะพี่จะเป็นปิดตานะคะองค์นี้ เป็นพระปิดตาของ หลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะพี่ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะสภาพเนื้อมันๆจัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ เนื้อมันๆเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นี่ปิดตาปู่จีนวัดท่าราชนะคะเปิดราคาไว้800บาท องค์นี้นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่ปิดตาปู่จีนนะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ FC ท่านใดนะคะชอบถูกใจนะคะเช่าหาบูชากันได้นะพี่นะราคาแบ่งปันนะคะพี่ราคาหลักร้อยเลย ปิดตาปู่จีนนะคะวัดท่าราชนะคะพี่สภาพเนื้อมันๆจัดๆแบบนี้เลย เปิดราคาไว้800บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญของอาจารย์ฟั่นนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะวัดป่าถ้ำขามนะคะพี่จังหวัดสกลนครนะคะเป็นเหรียญเนื้ออาปาก้านะพี่นะเหรียญนี้สภาพเก่าเก็บนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะ ด้านขอบข้างนะคะนี่ขอบตัดแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นเหรียญรุ่นแรกปี07นะคะพี่วัดป่าถ้ำขามสกลนครนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะเอาไป800บาทนะคะเหรียญอาจารย์ฟั่น เอาไป800บาทนะคะสนใจนะคะติดต่อสอบถาม หรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะพี่นะราคาแบ่งปันนะคะจะส่งของให้ฟรีนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อันนี้จะเป็นพระร่วงรางปืนนะคะพี่เป็นพระร่วงรางปืนนะคะไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะอันนี้จะลงทองมานะพี่นะ จะลงทองเก่านะคะพี่เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ ลงทองเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะทองร่อนๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ เป็นพระร่วงรางปืนไม่ทราบที่นะคะพี่ลงทองเก่านะคะเปิดราคาไว้ องค์นี้นะคะพี่เอาไป800บาทนะพี่นะพระร่วงรางปืนนะคะ ลงทองเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเอาไป800บาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่พระร่วงรางปืนนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะพี่ปี2469นะคะเหรียญจะออกเนื้อขาวๆดำๆนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะด้านหลังจะมีรอยยันนะคะพี่ เขียนว่าวัดหลักสี่นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ขาวเอาไป800บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทเท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นปิดตาว่าวจุฬานะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นพระปิดตาว่าวจุฬานะคะพี่ลงรักปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ปิดตาว่าวจุฬา ด้านหลังจะเป็นรอยลายนิ้วมือนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท ปิดตาว่าวจุฬานะคะของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เปิดราคาไว้700บาทนะพี่นะสนใจนะคะโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะพี่ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อันนี้จะเป็นตัดชิดนะคะหล่อโบราณนะคะของหลวงปู่สุขนะคะวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ เป็นตัดชิดหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะด้านหลังจะมีรอยการจานของหลวงปู่สุขนะคะพี่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ตัดชิดหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดป่าโค้งมะขามเฒ่า เอาไป800บาทนะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะสนใจโทรมาได้เลยนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นนางพญานะคะพิมพ์เขาโค้งนะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะพี่เป็นพิมพ์เขาโค้งนะคะนี่เป็นพระเนื้อดินเก่า เนื้อดินสภาพแห้งเก่าเลยนะคะพี่จะมีรอยคราบราดำติดอยู่นะคะเนื้อแตกรานแบบนี้เลยนะพี่ พระนางพญาพิมพ์เขาโค้งนะคะเปิดราคาไว้ องค์นี้นะคะพี่เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่นางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่สนใจขอชมภาพเพิ่มเติม กันได้ทางไลน์นะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะจะเป็นขุนแผนนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นพระขุนแผนนะคะบ้านกลางนะคะพายเดี่ยวนะคะอยู่ในเลี่ยมนะคะองค์นี้นะคะ จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะนี่เป็นพระเนื้อดินเก่าแห้งเลยนะพี่นะองค์นี้ เป็นพระเนื้อดินสภาพแห้งเก่าเลยนะคะองค์นี้นะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ อยู่ในเลี่ยมนะคะเลี่ยมปิดหลังนะคะพี่เลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังแบบนี้นะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้นะคะขุนแผนนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่ เอาไป800บาทนะคะพี่ขุนแผนบ้านกลางพายเดี่ยวนะคะเป็นพระเนื้อดินที่แห้งเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะเปิดราคาไว้800บาท องค์นี้นะคะเอาไป800บาทนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็น เป็นพระซุ้มกอนะคะเนื้อชินนะคะพี่ เป็นพระซุ้มกอเนื้อชินนะคะโรงทองเก่านะคะพี่องค์นี้นะคะนี่ โรงทองเก่าๆไว้แบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้นะคะเป็นพระซุ้มกอเนื้อชิน โรงทองเก่าๆไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท ซุ้มกอองค์นี้นะพี่นะ <coughs> เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่เนื้อชินเก่าไม่ทราบที่นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะองค์นี้ ลงทองเก่าๆไว้นะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ เอาไป800บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นพระอันนี้จะเป็น พระผงสุพรรณนะคะพี่เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะลงรักเก่านะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่เนื้อดินนะคะลงรักเก่านะคะพี่ เห็นเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะรักแดงๆแบบนี้เลยนะคะนี่รักแตกๆแบบนี้เลยนะพี่ เปิดราคาไว้นะคะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่พระผงสุพรรณเนื้อดินเก่า รักแดงๆแบบนี้เลยนะพี่นะเอาไป700บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนี่เนื้อใสๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เห็นรอยเห็น เนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะคะพี่ เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะคะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะ สมเด็จนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะสนใจองค์ไหน โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ องค์ต่อไปนะพี่นะนี่จะเป็นเหรียญนะคะอุปชากวักนะคะ ปี2469นะคะพี่เป็นเหรียญรูปไข่นะคะ เป็นเหรียญรูปไข่กะไหลโทเป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงเก่านะคะพี่พระอุปชากวักนะคะพี่ เหรียญรูปไข่พระอุปชากวักนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะสนใจ โทรหรือทักไลน์ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ องค์ต่อไปนะพี่จะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นรูปเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อน้อยนะคะพี่จะมีรอยคราบเบ้านะคะนี่ ติดอยู่นะคะดำๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆหนาๆแบบนี้เลยนะพี่ด้านขอบนะคะ ด้านหลังจะมีรอยยันของท่านนะคะพี่ เปิดราคาไว้700บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้700บาท เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะคะพี่เอาไป700บาทนะคะเหรียญนี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินอันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ สภาพสวยเลยนะคะพี่ เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะเป็นรูปหล่อโบราณเก่า ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่เป็นพิมพ์นิยมนะคะองค์นี้นะคะ องค์เล็กๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เอาไปเลี่ยมห้อยคอได้เลยนะคะ ใต้ฐานนะพี่นะนี่ พิมพ์นิยมนะคะพี่เป็นเหรียญรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่องค์นี้เอาไป800บาทนะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อห้อมวัดช่องลมนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อห้อมนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะเหรียญนี่สวยสมบูรณ์เลยนะคะใบหน้าใบตาท่านนะคะชัดเจนนะคะพี่ ใบหน้าใบตาท่านนี่ชัดเจนเลยนะคะนี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อห้อมวัดช่องลมนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เอาไป700บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อห้อมนะคะ เหรียญนี้นะคะเอาไป700บาทนะคะพี่องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อันนี้จะเป็นยอดขุนพลนะคะพี่เป็นยอดขุนพลกุวัดไก่เนื้อชินสนิมแดงนะคะ จะมีรอยคราบกุคราบเก่านะคะติดอยู่นะคะพี่มีรอยคราบไข่นะคะนี่ชัดเจนเลยนะคะพี่เป็น ยอดขุนพลกุวัดไก่นะคะพี่เนื้อชินสนิมแดงนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ สวยเก่าๆเลยนะคะพี่สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเปิดราคาไว้800บาท ยอดขุนพลกุวัดไก่เนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่เอาไป800บาทนะคะองค์นี้ เปิดราคาไว้800บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปี17นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปี17นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ข้างเหรียญจะมีรอยจานชัดเจนนะคะพี่ต่อโค้ดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าใบตานะคะหน้าผากลูกตานี่ชัดเจนเลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปี17นะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเอาไป800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคูณปี17เปิดราคาไว้800บาทนะคะสนใจนะคะติดต่อสอบถาม หรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็น องค์นี้เลยนะคะพี่จะเป็นสมเด็จ วัดเกตชัยโยนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะเลี่ยมออกจะขุ่นๆมัวๆนะคะพี่ สภาพเนื้อแตกลานแบบนี้เลยนะคะนี่เลี่ยมจะออกขุ่นๆมัวๆนะคะ ไม่ได้แกะให้ดูนะพี่นะ เป็นพิมพ์7ชั้นนะคะพี่เป็นพิมพ์7ชั้นนะคะสภาพเนื้อแตกลานแบบนี้เลยนะคะพี่ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะคะ สภาพเนื้อหามวลสารนะคะพี่ชัดเจนนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะองค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่นะองค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เอาไป700บาท สำหรับเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบเกจิจริงๆนะพี่นะไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะคะพี่ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะเหรียญออกขาวๆดำๆแบบนี้นะพี่นะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเอาไป800บาทนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่ๆ FC ท่านใดนะคะดูแล้วชอบถูกใจนะคะเช่าหาบูชากันได้นะพี่นะ ราคาแบ่งปันนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็นสมเด็จนะคะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จเก่าที่มีเนื้อหามวลสารนี่สวยเลยนะคะพี่องค์นี้ เนื้อหามวลสารนี่สวยเลยนะคะ นี่มีรอยคราบกุคราบเก่าติดอยู่ชัดเจนเลยนะพี่นะ สภาพเนื้อแตกรานแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เนื้อภาพเนื้อแตกรานเลยนะคะ ไม่มีซ่อมไม่มี ไม่มีซ่อมไม่มีหักนะคะ พี่เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไป800 บาทนะคะ พี่พระสมเด็จเก่าองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะ พี่จะเป็น อันนี้จะเป็นขุสะใหญ่นะคะ ของหลวงปู่เผือกนะคะพี่ เป็นพระผงนะคะ พี่ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ สภาพเนื้อเก่าๆนี่เนื้อแตกร้านแบบนี้เลยนะคะ พี่สภาพเนื้อแตกร้านแบบนี้เลยนะคะ นี่ เป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ พี่เป็นพิมพ์ขุดสะใหญ่นะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ เอาไป800 บาท เป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ พี่เป็นพิมพ์ขุดสะใหญ่นะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะ พี่นี่เลย องค์นี้เลยนะคะ จะเป็นสมเด็จ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ พี่ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ นี่ใบหน้าไป จะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ เนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนนะพี่นะ เนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนเลยนะคะ พี่สภาพเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ ด้านหลังนะคะ พี่จะมี คราบแตกรานนะคะ พี่มีรอยแตกรานนะคะ จะปุปุเนื้อปุปุแบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่สมเด็จพิมพ์เส้นได้องค์นี้นะคะ เอาไป800 บาทนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะ พี่จะเป็น อันนี้จะเป็น เป็นเหรียญนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะคะ เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ พี่ของหลวงปู่รอดนะคะ พี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ เปิดราคาไว้นะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่ เป็นเหรียญรูปไข่นะคะ ของหลวงปู่รอดนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง เปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ พี่ๆ FC ท่านใดนะคะ ชอบถูกใจนะคะ เช่าหาบูชากันได้นะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะ พี่จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะองค์นี้นะคะ สภาพตามรูปเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเหลืองๆแบบนี้เลยนะพี่นี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไป700บาทนะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมนะคะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะคะพี่เป็นพิมพ์พระรอดนะคะองค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วพิมพ์พระรอดนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะพี่นะ พี่ดู เนื้อพระผิวพระนะคะตามรูปเลยนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์พระรอดองค์นี้ คราบสนิมขึ้นแบบนี้เลยนะพี่นะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เอาไป700บาท หลวงพ่อเนียมนะคะพิมพ์พระรอดนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อันนี้จะเป็นพระรอดกุมหาวันนะคะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันเนื้อดินเก่านะคะ สภาพเนื้อดินมันๆจัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่เนื้อดินมันๆแบบนี้เลยนะพี่ พระรอดกุมหาวันนะคะเนื้อดินเก่านะคะนี่ด้านหลังจะมีลายนิ้วมือติดอยู่แบบนี้เลยนะคะพี่นี่เลยนี่ พระรอดกุมหาวันนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะพระรอดนะคะเป็นพระเนื้อดินสภาพมันๆจัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่มันหนึบหนับแบบนี้เลยนะคะเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะพี่นะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ พระรอดองค์นี้นะคะสนใจนะคะติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ